ไปจอดด้านหน้าฝั่งซ้าย เราจะไปเทียบฟุตบาทนะครับ เราจะมาดูวิธีจอดด้านหน้าฝั่งซ้ายครับ ดึงเข้าซ้ายมานิดๆเบรกชะลอเบาๆ เปิดไฟเลี้ยวด้วยสิจ้า แล้วเบรกครับ ดึงเข้าขวาให้รถตั้งฉากกับถนน โอเคครับ หยุดรถครับเบรก ปิดไฟเลี้ยวครับ ทีนี้นะครับ เราจะมาจอดเทียบฟุตบาทกัน วิธีการจอดเทียบฟุตบาทนะครับสำหรับมือใหม่ จอดห่างๆแบบนี้นะครับ วิธีการจอดเทียบฟุตบาทนะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังครับผม ใส่เกียร์ถอยหลังจ้า ฟุตบาทอยู่ฝั่งไหนจ้า
ซ้าย
หมุนให้หมดเลยจ้า อย่าเพิ่งเคลื่อนที่ เคลื่อนที่เบาๆได้หมุนให้หมดหมุนให้หมดหมุนให้หมด ไหลมาให้ท้ายอะไรจ้า
ท้ายอยู่ริมฟุตบาท
อ่าท้ายบังฟุตบาทท้ายบังหรือยัง
บังแล้ว
บังแล้วอยู่รถคือล้อตรงหนึ่งรอบ สองรอบ แล้วถอยมาตรงๆให้ ที่จับประตู
ให้ที่จับประตูหลัง
ถึงฟุตบาท
ถึงฟุตบาท
ช้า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 ๆอ่าถึงแล้วใช่ไหม
อืมถึงแล้ว
เมื่อกี้เปิดด้วยซ้ายก็ต้องปิดด้วย
ขวา
หมุนให้หมดเลยจ้า หมุนให้หมดจ้า นะครับแล้วก็ดูกระจกมองข้างนะครับว่า เผยฟุตบาท
ให้ ขนาน
อ่ารอให้รถขนานกับฟุตบาทให้มีช่องว่างขนานหรือยัง ขนานหรือยัง ขนานแล้ว
ขนานแล้ว
คือล้อตรงครับหนึ่งรอบ สองรอบ อ่าฮะ
อืม
โอเค เปิดประตูดูซิ นี่ครับผมที่สวยเลยนะอ่าอยู่ข้างฟุตบาทแบบนี้นะครับ อันนี้คือวิธีจอดเทียบข้างฟุตบาทแต่คลิปนี้ อ่าใส่เกียร์พีก่อนจ้า คลิปนี้เราจะมาฝึกซ้อมเบสิกพื้นฐานการขับรถใหม่นะครับสวท่านนี้นะครับมาเรียนขับรถเนื่องจากไม่ได้ขับมานานแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้ขับมานานแล้วนะครับแล้วก็สมัยก่อนนี่คุณแฟนน่ารักมาก
ใช่ รับส่งประจำ
take take care ดีทุกอย่างรับส่งประจำแต่ตอนนี้นะครับ ต้องมาอยู่คนเดียวแล้วนะครับคุณแฟนไปอยู่บนสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นไปอยู่บนสวรรค์แล้วอ้ามองลงมาปุ๊บเอ๊ะแฟนขับรถได้ไหมนะนะครับก็ต้องมาฝึกขับรถเองทีนี้ก็ดูคลิปหลายๆคลิปเออแล้วทีนี้ทำไมมาเลือกครูตั้ม
ใช่ เพราะว่าครูตั้มเนี่ยใจเย็น
ใจเย็น
และสอนดีมากๆ
สอนดีมากๆดูในคลิปสอนดีมากๆพอมาเรียนจริงๆดีมากๆไหม
ค่ะ ยิ่งกว่าอีกดียิ่งกว่าอืม
ยิ่งกว่า ดียิ่งกว่าเลยครูตั้มดุไหม
ไม่ดุค่ะ
ไม่ดุสอนเข้าใจไหม
เข้าใจดีเลย
เข้าใจดีเลยนะครับผมอันนี้สวมาเรียนมาปรับพื้นฐาน
อืม
ไม่ได้ขับมานานแล้วนะ
ใช่
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้วนะครับกอดใบขับขี่มาไม่เคยขับเลยให้แฟนขับให้ตลอดวันนี้ต้องมาขับเองนะครับผมอ่ะวันนี้เราจะมาฝึกพื้นฐานกันก่อนสำหรับมือใหม่นะครับวิธีการฝึกพื้นฐานก็คือเราต้องขับตรงให้ได้ให้รถอยู่ในเลน
อืม
เลี้ยวได้ เลี้ยวเข้าซอยได้ เลี้ยวออกจากซอยได้ ยูเทิร์นได้ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูการสอนการเลี้ยว การยูเทิร์น และการขับรถ การเติมคันเร่ง การคุมพวงมาลัยต่างๆ ทุกอย่างตอนแรกผมสอนให้ครบหมดแล้วนะ ฝึกกันนั่งฝึกกันแต่เช้าเลยนะครับ
ค่ะ
พอคล่องแล้วขออนุญาตนักเรียนทำคลิปนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า พอฝึกพื้นฐานได้คล่องแล้ว มันจะเป็นยังไงสำหรับสวท่านนี้น่ารักมากๆ ไปดูกันเลยครับผมไป สวัสดีครับผม มาครับโค้งมาขึ้นเนินเติมคันเร่งตามเบาๆและทยอยคืนนะครับผม ด้านหน้าเป็นทางตรง
สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า
อือฮึ
สามหก
เยี่ยม
สามเจ็ด
ครับผม
สามแปด
ไปเรื่อยๆ
สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่
อ่ะทีนี้มาครับเรามาฝึก การขับรถ ง่ายๆก่อนอ่าดูขวากระจกมองข้างออกได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ
เติมคันเร่งตามเบาๆได้เลยครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาด้วยนะจ๊ะ เปิดไฟเลี้ยวขวาด้วยนะจ๊ะ อ่าดึงเข้ามาไปอยู่เลนขวาจ้า อ่า ปิดไฟเลี้ยวแล้วตรงไปจ้าอ่ะไฟเลี้ยวปิดแล้วนะอ่ะวิ่งตรงมาครับผม ทีนี้นะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายนู่นเราจะเลี้ยวซ้ายเหมือนเราเลี้ยวเข้าซอยเลยนะอืมเราวิ่งมาถนนใหญ่ ด้านหน้าฝั่งซ้ายมีจักรยานไฟฟ้าอยู่ระวังด้วยนะจ๊ะ เราตามไปก่อน เราตามไปก่อนนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายค้างไว้ครับ อืมดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์มาไหม
อืม
อ่าไหลมาเลยจ้าเท้ารอที่เบรกไหลมาก่อนอ่าเติมเร่งตามเบาๆมาก่อน พอเข้ามาใกล้แล้วเท้ารอที่เบรกจ้า แต่เบรกเบาๆดึงซ้ายมานิดๆอ่าชะลอเบาๆช้าๆหมุนมาจ้าช้าๆหมุนมา หมุนมาปุ๊บให้รถโค้งตามทางมานะครับ รถเฉมาแล้วค่อยๆทยอยคืนครับปึ๊บ และเติมเร่งตามเบาๆดูขวาออกได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ
เบี่ยงออกมาเลยจ้า อือฮึ ปึ๊บพอโค้งพอเปลี่ยนเลนนะครับเพื่อนๆครับ พยายามคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับ โค้งมาปึ๊บอ่ะตั้งรถให้อยู่ในเลนนะครับก่อนจะมองซ้ายมองขวาอะไรก็แล้วแต่ตั้งรถให้อยู่ในเลนก่อนนะครับให้ตรงกลางเลนโดยการมองไปให้พวงมาลัยอยู่ตรงกลางระหว่างกรวยกับฟุตบาท ให้ตัวเรามองไปให้ตัวเราอยู่ตรงกลางระหว่างกรวยกับฟุตบาท ไม่ต้องเป๊ะไม่ต้องตรงกลางเป๊ะเวอร์เอาคร่าวๆก็พอ นะครับ เวลารถเข้าโค้งรักษาความเร็วไว้จะวิ่งช้าวิ่งเร็วเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับเราถนัด กลัวมากก็วิ่งช้าๆแต่ขอให้มีความเร็วนะครับ ด้านหน้านะครับเราจะเลี้ยวซ้ายออกถนนใหญ่สมมุตินะตีต่างอันนี้คือเราวิ่งมาจากคอนโดเราวิ่งมาจากหมู่บ้านเราจะออกถนนใหญ่นะครับวิ่งตรงๆมาก่อนมองฝั่งซ้ายทะลุไปมีรถมาไหมจ๊ะ
อื
มี
ตอนนี้ว่างละ
ว่างแล้วนะกลับมามองด้านหน้าครับไหลมาครับ
มีอีกคัน
มีคันหนึ่งนะให้เข้าไปก่อนนะเบียดก่อนนะอ่าแล้วคันนี้มีมาไหม
ไม่มีละ
อ่าเราตามคันนี้มาครับหมุนซ้ายมาจ้าหมุนมาจ้าหมุนมาหมุนมาหมุนมา หมุนมาปึ๊บอ่า คืนมาจ้าคืนมาฟืบอ่ารอนะครับตรงนี้มีลูกหนอนรอหนึ่ง สองและค่อยๆเติมเยี่ยมครับผมทีนี้เราจะไปเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะจ๊ะวิ่งตามพี่แท็กซี่มาก่อน วิ่งตามพี่แท็กซี่มาก่อน อือหือ เอารถอยู่ไหม ถ้าเอาอยู่ก็โค้งตามทางมาเลยอ่าเพื่อนๆสังเกตนะครับมือนักเรียนนะครับ และค่อยๆคืนสวยครับดูขวาต่อเนื่องเพื่อความชัวร์ออกขวาได้ไหม ออกได้เบี่ยงมาครับได้แล้วปิดไฟเลี้ยวครับอ่าเห็นไหมครับผมพานักเรียนพาฝึกพาทำนะครับถ้ามีสนามซ้อมดีๆนะมันจะเป็นเร็วมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ครูแบบเออพาไปออกถนนใหญ่แต่ไม่รู้ไปไหนวิ่งไปมั่วเงี้ยนักเรียนก็ไม่ได้ฝึกอะไรแต่ถ้าเรารู้ทาง ได้มีทางเลี้ยวทางตรงทางเลี้ยวเข้าซอยเลี้ยวออกถนนใหญ่ฝึกบ่อยๆมันก็เหมือนกับเราขับรถจริงๆเพียงแต่ว่ารถมันน้อยกว่าเท่านั้นเองนะครับเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีรถมาไหม เบรกเบาๆทำเราที่เบรกนะครับชะลอ
อืม
ช้าๆช้าๆแล้วหมุนมาครับช้าๆแล้วหมุนมา ปึ๊บรถเฉมาแล้วคืนครับ อ่านะครับนี่คือนักเรียนวัยกระเตาะนะครับ <laughs> นักเรียนสวท่านนี้ตั้งใจมากนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาเบี่ยงมาปึ๊บนะครับ เออ นะครับเอาก็เอาแคมรี่นะครับเอาแคมรี่มาขับวันนี้ชิวๆนะครับ กะว่าเดี๋ยวไปเมืองนอกก็ไปขับเมืองนอกพวงมาลัยซ้ายใช่ไหมตอนนี้เราขับขวา เราก็ขับพวงมาลัยขวาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเมืองนอกก็ไป ถ้าเราเป็นแล้วนะครับจะมุพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยขวามันก็ขับได้นะครับแต่ตอนนี้เอาให้คล่องก่อนนะครับ เดี๋ยวเนี่ยสักพักหนึ่งก็จะไปอยู่กับลูกสาวที่อยู่เมืองนอกแล้วนะครับแต่ก็คืออยากขับให้คล่องนะครับ ก็เลยมาเรียนพอมาเรียนเนี่ยก็อืมต้องเรียนกับครูตั้มเท่านั้นนะดูมาหลายคลิปเนี่ย ดูมาหลายคลิปแล้วชอบมากๆเลยจะเรียนเนี่ยต้องเจาะจงเลยครูตั้มเท่านั้นคนอื่นไม่เอานะนะครับ
ใช่
ตรงมานิ่งๆครับผมขวามีรถมาไหมจ๊ะ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีจ้ะรอนะครับหมุนมาจ้าหมุนมาเลยจ้าให้อยู่เลนซ้ายนะจ๊ะ และคืนมาจ้ะ อ่า เริ่มได้แล้ว เริ่มได้แล้วเริ่มคล่องแล้วทีนี้ นะครับ ด้านหน้าเขาเปิดไฟเลี้ยวขวาแสดงว่าเขาจะยูเทิร์นฝั่งขวานะครับแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ทางฝั่งขวามาด้วยนะระวังด้วย
แต่เราจะเลี้ยวซ้าย
เราเลี้ยวซ้ายครับเราไหลตามมอเตอร์ไซค์มาเลยจ้านะครับโค้งตามทางมานะครับอ่าโค้งตามทางมานิ่งๆนะครับเพื่อนๆสังเกตพวงมาลัยนะครับเห็นไหมครับ นักเรียนจับพวงมาลัยโดยไม่ยกมือเลยนะครับผมมืออยู่ตำแหน่งไหนจับตำแหน่งนั้นนะครับตามองที่ถนนนะครับเราจะไม่มองที่พวงมาลัย เข้าขวาได้ไหมจ๊ะ ได้เบี่ยงมาเลยจ้านะครับ ตรงมาครับปิดไฟเลี้ยวแล้วตรงมาเลย อีกรอบหนึ่งนะครับผมเราจะเลี้ยวซ้ายเหมือนจำลองนะครับ นี่คือเหตุการณ์จำลองเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนะครับ ฝึกไว้จะได้เป็นจะได้คล่องนะครับอ่าเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอย เปิดไฟเลี้ยวซ้าย เท้ามารอที่เบรกนะครับแล้วดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีรถมาไหม ไม่มีเบรกให้รถช้าลง ช้าลงดึงซ้ายมานิดๆเบรกให้ช้าลงกว่านี้อีกอ่าฮะ ฟื้มา รถเชมาแล้วค่อยๆคืนรอนะครับ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองเราเติมคันเร่ง ดูกระจกมองข้าง make sure ออกได้ไหม ออกได้เบี่ยงมา พอเบี่ยงมาปุ๊บดูด้านหน้าเลยครับว่ารถอยู่ในเลนไหม นะครับ แล้วก็ปิดไฟเลี้ยวแล้วตรงไปเลยครับ อ่าสว อาจจะเชื่องช้านิดนึงนะครับ ก็ต้องดูคุณครูดีๆนะ ครูครูคนไหนเขาดูเขาเสียงดังเราก็ต้องทำใจ เราเลือกคุณครูเขาแล้ว แต่ถ้ามาเรียนกับผมเราก็ไปกันเรื่อยๆชิวๆสบายๆไม่มีดุไม่มีว่าไม่มีบ่น แก้ตรงไหนก็บอกนะครับ คุยกันตรงๆ บอกกันตรงๆ ต้องแก้ตรงนี้เลี้ยวตรงนี้ คืนพวงมาลัยตรงนี้ ผมก็จะบอกตรงๆเลย นักเรียนรู้อ๋อตรงนี้ต้องคืนพวงมาลัยเออครูคนเก่าไม่บอกเลย ตรงนี้ต้องคืนพวงมาลัยก็ไม่บอกเลยเดี๋ยวยังไงดูตรงไหนเท้าอยู่ตรงไหนก็ไม่บอกเลย ผมบอกหมดเลยครับ บอกเป็น step step เลย ดูขวานะจ๊ะมีรถมาไหมจ๊ะมองทะลุไปให้หมด
ไม่มี
อ่าถ้ามีรอ
ไม่มีว่างแล้ว
อ่าหลังคันนี้มีมาไหม
ตอนนี้ว่างแล้ว
ว่างแล้วหมุนมาเลยครับหมุนซ้ายมาครับอยู่เลนซ้ายนะจ๊ะอยู่เลนซ้ายนะจ๊ะ และคืนมาเลยจ้าคืนมาจ้าสวยครับทีนี้นะครับเราโค้งซ้ายเราวิ่งตรงไปใช่ไหมโค้งซ้ายนะพอตั้งตรงปุ๊บเราจะยูเทิร์นนะจ๊ะ อ่าวิ่งตรงมาครับผม ตรงๆนิ่งๆมาเอารถอยู่ไหมถ้าเอาไม่อยู่ก็ต้องเบรกแต่ถ้าเอาอยู่ก็ไหลมานะครับเห็นไหมครับพวงมาลัยดึงมาเรื่อยๆนิ่งๆนะครับอ่าตามองถนนนะครับ ได้หรือยังอ่าค่อยๆคืนปึ๊บตั้งรถให้ตรงดูขวาออกขวาได้ไหมจ๊ะ ได้เบี่ยงมาเลยครับทีนี้เราจะไปยูเทิร์นด้านหน้าครับ วิธีการยูเทิร์นนะครับเราจะวิ่งตรงๆนิ่งๆนะครับขนานไปกับฟุตบาท รอให้กระจกมองข้างเลยฟุตบาทแล้วหมุนให้หมดครับ อ่าถ้าเป็นมือใหม่หัดขับปุ๊บเท้ารอที่เบรกไหลมาช้าๆไม่ต้องรีบถ้าเริ่มคล่องแล้วคลอคันเร่งเบาๆตามมาได้เลยอ่าทีนี้ดูฝั่งตรงข้ามครับเบรกให้รถช้าลงตรงข้ามหลังคันสีขาวมีคันสีดำตามมาเราจะไปหลังคันสีดำนะ รอให้กระจกมองข้างเลยฟุตบาทหรือยังเลยแล้วหมุนให้หมดอย่าเพิ่งไปนะอ่าเท้ารอที่เบรกนะครับ อ่า ไหลมาปุ๊บอ่า เตรียมตัวคืนมา ปุ๊บอ่านักเรียนคล่องเลยครับผมเยี่ยมมากๆครับผมเป็นไงล่ะนี่สมคำล่ำลือจริงๆครูตั้มเนี่ยนะครับดูขวาออกขวาได้ไหมจ๊ะ ออกได้เบี่ยงมาเลยจ้าพอเบี่ยงมาเข้ามาเลนแล้วดูด้านหน้าก่อนว่ารถตรงเลนไหมพยายามคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับพอรถอยู่ในเลนแล้วมันจะง่ายเลยอ่ะทีนี้เราจะยูเทิร์นด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับผม ไหลมานิ่งๆเปิดไฟเลี้ยวขวามองฝั่งตรงข้ามนู่นเลยมีรถมาไหมเบรกเบาๆรอก่อนนะรอดูพี่แท็กซี่อ่ะพี่แท็กซี่เขาไม่ยูเทิร์น มอเตอร์ไซค์ยูเทิร์นไหม อ่ะพี่แท็กซี่เขาจะเลี้ยวเข้าคอนโดครับเราไปเลยครับเลี้ยวขวาครับหมุนให้หมดครับหมุนให้หมดหมุนให้หมดครับหมุนให้หมด หมุนให้หมดครับอ่าฮะ เตรียมตัวคืนมาจ้าคืนมาคืนมา ตั้งรถให้ตรงเยี่ยมครับ อ่าฮะดูขวา make sure ออกได้ไหมออกได้เบี่ยงมานะครับนักเรียนมาเรียนกับผมผมซ้อมให้เปิดไฟเลี้ยวนะครับฝึกซ้อมนะครับ ต้องเปิดไฟเลี้ยวใครไม่เปิด เลี้ยวทีไม่เปิดไฟเลี้ยวหักครั้งละห้าสิบบาทนะครับ เพื่อนคนไหนดูอยู่เตรียมตังค์ไว้ด้วยนะใคร มาซ้อมเนี่ยมาฝึกมาเรียนเนี่ยไม่เปิดไฟเลี้ยวแต่ผมหักครั้งละห้าสิบบาทนะ รอเล่นนะครับผมอ่ะทีนี้มาครับ เราจะรอหลังคันขาวด้านนู้นนะเบรกเบาๆรอนะครับให้กระจกมองข้างเลยฟุตบาทก่อนนะ เลยแล้วหมุนให้หมดมาครับ เบรกก่อนนะจ๊ะอ่าให้เขารู้ว่าเราไม่ไปหลังคันนี้มาปุ๊บอ่ะ ปล่อยไหลมาโค้งมาคอคันเร่งมาเบาๆ เตรียมตัวคืนมาครับคืนมา พอคืนมาปุ๊บต้องเร่งตามสวยครับผมนี่คือสวครับผมเป็นไงล่ะดูขวาออกขวาได้ไหมครับ ได้เบี่ยงมาเลยจ้า อ่าเบี่ยงมาปุ๊บอ่ะตรงมานิ่งๆครับผมตรงมานิ่งๆตรงมานิ่งๆตรงมานิ่งๆอ่าเราจะยูเทิร์นกันอีกรอบนึงนะครับ พอยูเทิร์นเสร็จแล้วเราจะไปชิดฝั่งซ้ายเราจะจอดเทียบข้างฟุตบาทนะครับอ่า ดูฝั่งนู้นมีรถมาไหมจ๊ะเปิดไฟเลี้ยวขวาทำรอที่เบรกฝั่งนู้นมีรถมาไหมจ๊ะ
ไม่
รอนะครับรอช้าๆเบรกช้าๆกระจกมองข้างเลยหรือยัง
เลยแล้ว
เลยฟุตบาทแล้วหมุนมาให้หมดครับ คอคันเร่งมาเบาๆครับ คอคันเร่งมาเบาๆรถเฉมาเตรียมตัวคืนมาครับคืนมา ฟืบโอเคเยี่ยมมากๆครับไปจอดด้านหน้าฝั่งซ้ายครับผมเราจะจอดเทียบฟุตบาทอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะอ่ะเบรกครับดึงเข้าซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ อ่าดึงเข้าซ้ายมาดึงเข้าซ้ายมาอือ ดึงเข้าซ้ายมาอีกนิดนึงหน่อยโอเคแล้วคืนขวาครับดึงออกขวาให้รถตั้งตรงกับถนน อือฮึโอเค อ่ะทีนี้นะครับเราจะจอดเทียบข้างกันอีกรอบนึงนะอ่ะอยู่รถเบรกครับผม อ่า ปิดไฟเลี้ยวก่อนนะครับเปิดไฟฉุกเฉินครับ เราจะจอดเทียบข้างฝั่งซ้าย ฟุตบาทอยู่ฝั่งไหนจ๊ะ
ซ้าย
ต้องหมุน
ซ้าย
ครับผมหมุนให้หมดเลยจ้าหมุนให้หมดเลยนะครับ เราจะถอยมาให้ท้าย บังอะไรจ๊ะ ให้ท้ายบังอะไรจ๊ะ
ให้ท้ายบังฟุตบาท
อ่ะใส่เกียร์ถอยหลังเลยจ้าปึ๊บอ่า ด้านหลังมีมอเตอร์ไซค์ไหม ดูกล้องมองหลังซิมีรถมอเตอร์ไซค์มีอะไรไหม
ไม่มี
อ่าถอยมาครับให้ท้ายบังฟุตบาท ถอยมาบังหรือยังจ๊ะ บังหรือยังจ๊ะบังแล้วหยุด
บังแล้ว
คืนล้อตรงหนึ่งรอบ สองรอบใส่แล้วก็ถอยมาให้ที่จับประตูนะครับฝั่งผู้โดยสารถึงนะครับช้าๆไม่ต้องรีบ อ่าที่จับประตูนะครับผู้โดยสารนะอันนี้ประตูหน้าอันนี้ประตูหลังนะครับอันนี้ประตูหน้าถึงขอบฟุตบาทแล้วนะครับเมื่อกี้หมุนซ้ายเปิดด้วยซ้ายก็ต้องปิดด้วย
ขวา
หมุนให้หมดเลยจ้า หมุนให้หมดเลยจ้านะครับ แล้วปล่อยเบรกมาครับเราจะดูเราจะดูว่าให้มีช่องว่างนะ มีช่องว่างแล้วให้รอขนานนะครับอ่ารอขนานขนานหรือยังจ้า ขนานแล้วหยุด
ขนาดละ
อ่ะคือล้อตรง หนึ่งรอบสองรอบนี่คือจอดเทียบง่ายเลยแล้วเลยแล้ว อืมเลยแล้วเนี่ยอืมนะครับตัวถังขนานกับฟุตบาทเรียบร้อยรถตั้งตรงอ่าถ้าเราไปจอด กินข้าวตอนกลางคืนออกไปกินข้าวออกไปซื้อของจอดที่ฟุตบาทอย่างนี้ ด้านหน้าโล่งข้างหลังโล่งสบายสบายใส่เกียร์พีดึงเบรกมือ อ่ามันเบรกมือออโต้อยู่แล้วนะครับปิดไฟฉุกเฉินจ้า ปิดไฟฉุกเฉินจ้า อ่า ทีนี้มาสัมภาษณ์นักเรียนก่อนเรียนกับครูตั้มเป็นไงบ้างดีไหม
ดีค่ะ
ดีนะมั่นใจขึ้นไหม
มั่นใจ มั่นใจขึ้น
มั่นใจขึ้นนะครับจากที่ไม่กล้าขับไปไหนเลยตอนนี้
อ่า ไม่เคย ไม่กล้าเลย
ขับวนได้แล้วคล่องแล้วนะครับ step ต่อไปก็จะพาออกถนนใหญ่แต่เอาไว้คลิปหน้านะครับผมอขออนุญาตให้คะแนนครูตั้มหน่อย ครูตั้มสอนเป็นยังไงบ้างคะแนนห้าดาวนี้ให้กี่ดาว
ให้สิบดาวเลย สิบเต็มสิบเลย
ว้าว ให้สิบดาวเลยนะครับผม
อืม
นักเรียน ประทับใจมากๆให้สิบดาวเลย
อืม อืม
อืมอันนี้ไม่ได้ขู่ไม่ได้เขียนนะ ให้จริงๆให้
<chuckles> จริง จริงๆ
ให้จากใจเลยนะ
ค่ะ
อืมไม่ได้ไม่ได้เมคชัวร์ต้องให้ผมมาสิบดาวนะไม่มี
อืมอืม
อันนี้จากใจไหมถามถามจริงๆ
จากใจเลยว่าครูตั้มสอนดีมากๆ
อืม อืม
เป็นเร็วเนี่ยอืม
เป็นเร็วนะ
อืม
จริงๆเป็นเร็วนักเรียนหัวไวมากครับ
อืม
แป๊บเดียวนี้คล่องแล้วอ่ะ
อืม
คลิปนี้ประมาณนี้เอาคร่าวๆเป็นกำลังใจให้สวท่านอื่นนะครับ
อืม
ไม่ต้องกลัวไปฝึกไปเรียน ถามดู YouTube ดูคุณครูชอบคนไหนไปเรียนกับคนนั้นแต่ถ้าชอบสไตล์ผมมาเรียนกับผมนะครับผมสอนสบายๆมีเทคนิคนักเรียนมาแบบนี้ทำไม่ได้ผมมีเทคนิคแก้นะครับผมมีของผมเอง นักเรียนมาแบบนี้เจอแบบนี้เขาไม่คล่องแบบนี้ผมแก้ด้วยแบบนี้คุณครูท่านอื่นเขาก็มีเทคนิคของเขาเราลองไปเรียนดูนะครับผมไม่ใช่ว่ามาเรียนกับผมเออเรียนกับครูตั้มอย่างเดียวครูท่านอื่นก็เรียนได้นะครับลองไปสอบถามดูนะ ครูใน YouTube เก่งๆหลายคนลองไปติดตามดูนะครับลองไป อชอบท่านไหนก็ไปเรียนกับท่านนั้นแต่ถ้าชอบแบบผมมาได้เลยไว้เจอกันครับส่วนคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับอ่านะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผมอ่าเบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนรู้กันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ รีบกดติดตามกันนะครับครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย